ห้าคำที่ห้ามพูดเป็นอัปมงคลครับ เช่น ฉันเหนื่อย นี่มันคือว่าถ้าคุณว่าคุณเหนื่อยนะครับ คุณจะไม่อยากทำอะไรนะครับ จิตใจมันคืออะไรนะครับ เหนื่อยแล้วนะครับ คุณเหนื่อยคุณขึ้นขึ้นว่ามันจะลดทำอะไรก็จะเหนื่อยไปหมดนะครับ ไม่อยากจะทำอะไรนะครับ เช่นข้อสองนะครับ เช่นบอกว่า ขี้เกียจ ถ้าขี้เกียจแล้วทำอะไรก็ไม่ไหวแล้วครับนะครับ เพราะฉะนั้นก็ห้ามพูดขี้เกียจนะครับ ห้ามพูดขี้เกียจนะครับ แล้วก็อีกอย่างว่า ยาก มันก็จะยากไปเลยนะครับ พี่น้องนะครับ อย่าพูดนะครับ ยากนะครับ เห็นไหม ยากมันเป็นไปไม่ได้หรอก ไม่ต้องทำยากนะครับ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นห้ามพูดในข้อสามนะครับ ห้ามพูดเด็ดขาดนะครับ ยากตรงนี้นะครับ แล้วก็โอ้ยฉันท้อแล้วไม่ไหวแล้ว ฉันจะไม่อยากทำอะไรแล้ว ออกมาไลฟ์ก็ไม่มีใครติดตาม อยากจะไม่มีคนกดไลค์กดแชร์เห็นไหมครับ เออเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น บอกว่าเหนื่อยแล้วนะครับ เออท้อนะครับ ท้อนะครับ ท้อนะครับ เพราะฉะนั้นห้ามพูดเนี่ยท้อก็เป็นถ่านนะครับ นะครับ ถ้าผ่านไปนะมันจะเป็นเพชรนะครับ เพราะฉะนั้น อ่า แล้วก็อีกข้อหนึ่งครับบอกว่า เป็นไปไม่ได้หรอก เห็นไหมครับ ห้ามพูดนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ว่าถ้าเราคิดว่ามันเป็นได้ทุกอย่าง มนุษย์เขาที่เขาออกมาไลฟ์ออกมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ออกมาสร้างทำไปครับด้วยใจรักนะครับ ถึงแม้ว่าไม่รักแล้วก็ปรับไป แล้วก็จะมีใจรักมันนะครับ เราทำเพื่อตั้งหน้าตั้งตาทำนะครับ ไม่เครียดเหน็ดเหนื่อยก่อนออกมาทำเนี่ยรู้สึกดีใจนะครับตัวผมเองให้ดีใจงานที่เราทำนะครับเราก็ให้เราขยันนะครับ ตื่นเต้นนะครับเขาเปลี่ยนคำที่ตื่นเต้น ถ้าพวกห้าคำพูดนะอย่าห้ามพูดเด็ดขาดเนี่ยอย่าพูดกับมันนะครับ มันจะเป็นอัปมงคลที่ไม่ดีที่เราพูดว่าโอ้เช่นว่าเหนื่อยนะครับ ท้อนะครับ ยากนะครับ เพราะนั้นขี้เกียจนะครับนะครับ เป็นไปไม่ได้เราห้ามห้าคำนี้เป็นอัปมงคลที่พูดไม่ต้องไม่อย่าพูดถึงมันนะครับ มนุษย์เราก็ทำได้ทุกคนนะครับทำไปด้วยใจรักและสนุกนะครับทำไปเนี่ยทำไปนะครับ ถ้าเราท้อนะครับ มันก็จะเป็นผ่านถ่าน ถ้าผ่านเราจะเป็นเพชรนะครับทำก็ไปด้วยนะครับทำลงลองผิดลองถูกก็ทำไปนะครับขยันตื่นเต้นนะครับ ให้มีเป้าหมายชัดเจนนะครับ เราตั้งหน้าตั้งตาก่อนที่ออกมาไลฟ์นะครับ เหมือนกันรู้สึกว่าดีใจจะได้แบ่งปันสิ่งดีๆให้กับ TikTok YouTube Facebook ในทุกๆช่องเลยรู้สึกดีใจนะครับ แบ่งปันสิ่งดีๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ จะได้เอาคอนเทนต์ดีๆมาแบ่งปันนะครับ